เนื่องจากช่อง The Monkey ของผมไม่สามารถเปิดสร้างรายได้จากการลงคลิปได้ ทุกคนสามารถโดเนทให้ผมได้นะครับ เบอร์ wallet อยู่ใต้คลิปและอยู่ในคลิปพร้อมๆกันนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเลย
ไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ฝาก Discord ของพี่มิยูมะไว้ด้วยนะครับ Discord เนี่ยจะเป็น Discord แบบว่าคุยเล่นๆสำหรับใครที่อยากเข้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ มันได้ผมไม่ได้มีค่าโปรโมทนะ สวัสดีครับมาพบกับ The Monkey นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ เลิกกับแฟนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเป็นคนฝากบอกเลิกผมก่อนนะครับ นี่ครับ อ่านเอาเองนะครับ ผมไม่อยาก จะอ่านแล้วมันเจ็บ ถ้าอ่านไม่ทันก็สต็อปไว้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะปิดเฟซสักหนึ่งถึงสองปีแต่ผมไม่ปิดหรอก แล้วการตายของผมเนี่ยผมก็ไม่ยอมตายหรอก นี่ เขาก็ ยาวไปเลยครับ คือกับคนนี้เนี่ยผมรักมากที่สุดแล้วนะครับ คือว่า คือแบบว่าผมรักจนกว่าแบบว่า ผมรักใครไม่ได้นอกจากเขาแล้วครับ แต่เขามาทิ้งผม ผมก็ต้องสู้ต่อชีวิต สู้กับชีวิตต่อไป ผมไม่จมปักอยู่กับที่เดิมหรอก นี่นะครับ คือผมไม่เคยคิดอยากจะเลิกกับเขาเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เขาแปลกไปมาก คือเขาหายไปตั้งแต่เช้าเที่ยง บาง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 ครั้งเนี่ยก็มาออนตอน ตอนหัวค่ำเลย คือมันเปลี่ยนไปเยอะ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เขาขึ้นคำหยาบคายมาเลยครับ เออ มาหลอกให้รักทำไมในเมื่อไม่รักกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราจะมาทิ้งด้วยสาเหตุด้วยเหตุผลแบบนี้ มันไม่สมควรนะ ถ้าจะเลิกจริงๆขอให้ โชคดี ให้เจอคนที่ดีกว่า อย่ามาเจอคน อย่างเขาอีกเลย เขาทำอะไรก็ไม่ดีทุกอย่าง เขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาควรถอยห่างออกไป เขาควรก้าวหน้าต่อชีวิตของตัวเอง จบ ขอโทษนะสำหรับทุกๆเรื่อง ขอโทษนะสำหรับทุกๆเรื่อง ผมจะพยายามลืมเขาให้ได้นะครับ ผมจะคิดซะว่าผมไม่เคยรักกันแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่คงใช้เวลาลืมสักหน่อย คือไม่รู้จะลืมได้หรือเปล่านะครับ ผมไปแล้วครับ